สวัสดีครับนี่อยู่กับผมในเพชรยนต์เหมือนเดิมนะครับก็ใกล้ส่งท้ายปีแล้วนะครับวันนี้มีรถกระบะ เกียร์ออโต้สวยๆมานำเสนอท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบรถที่มีแคลิบอยนะเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ แต่แคลิบอยนี้ไม่ได้เจาะกระบะนะมันติดเป็น มันเป็นเทปแล้วก็ใส่ซิลิโคนนะครับไม่ได้มีเจาะกระบะแต่อย่างใดนะครับคันนี้นะ เป็นตัว 1.9Z นะครับเกียร์ออโต้ปี 2016 นะครับราคา 579,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ 4 ประตู Highlander Auto 1.9 คันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นปี 2016 เลขไมล์ 130,000 กิโลนะครับไมล์น้อยมากๆเลยนะครับถ้าเทียบปีนะรถ 5 ปีนะครับ ไมล์100,000ก็วิ่งอยู่ปีแล้วประมาณ 20,000 หลักร้อยนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะครับ ก็เป็น 1.9Z เกียร์ออโต้ปี 16 นะครับ 579 สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับในตัวรถกระบะเกียร์ออโต้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับกับผมเนตเพชรยนต์นะครับ คนเดิมเลยนะมีรถ ทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ manual มานำเสนอท่านผู้ชมได้ชมนะครับยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ ก็คันนี้นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วพอมันเป็นตัว Z นะครับพอเป็นตัว Z ไฟดวงหน้าของเขาเนี่ย มันก็จะเป็นหลอดโปรเจคเตอร์นะครับ หลอดโปรเจคเตอร์แล้วมี daytime นะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวท็อปนั่นเอง 1.9Z เป็นตัวท็อปเกียร์ออโต้ราคา 579 นะครับ ที่อื่นขายน่าจะประมาณ 599 นะผมไปส่องมานะครับ ต้องบอกว่าที่นี่รถเดิมรถสวยทุกคันนะครับรถทุกคันที่ถ่ายลงไปให้ท่านผู้ชมได้ชม ในช่องของผมนะครับหรือ FC ทุกท่านก็เป็นรถใหม่ๆรถสวยๆทั้งนั้นทุกคันนะครับ ก็ตอนนี้ยังมีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับใครหารถไว้ใช้ปีใหม่ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนะครับ คันนี้ไฟโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมนะครับไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็มีครอบโครเมียมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะเป็นสีขาวมุกนะครับแท้เดิมทั้งคันเลยสวยๆนะครับคันนี้นะ ก็ใครที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะครับก็อยากให้เลือกบริษัทเพชรยนต์นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ มีบริการส่งรถสไลด์ให้สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะครับก็ชมจากคลิปได้เลยนะครับแล้วก็ add ไลน์มาหาผมหรือโทรเข้ามาได้ผมจะ ถ้าลูกค้าอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมผมก็จะถ่ายไปเพิ่มเติมให้นะครับ คันนี้ก็เป็นดิสเบรกนะครับคู่หน้านะครับพร้อมยาง Bridgestone นะครับดอกยางทุ่มๆเลยมีโป่งล้อสวยๆชุดกันชนหน้าแนบสนิทเลยนะครับ ไม่มีกิ๊บล็อกแตกหักดูเนื้อสี2สีนี้นะ สีเดียวกันเป๊ะนะครับรถเดิมๆนะครับ ขัดสีฉวีวรรณสวยเลยนะครับเป็นแม็กตรงรุ่นนะครับ6ก้านนะครับแม็ก6รูร้อยนะครับ คันนี้เป็นยางปี 19 นะครับคันนี้เป็นยางปี 2019 นะครับดอกยางก็ยังท่วมๆอยู่เลยนะคันนี้ ชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับคอยสปริงเดิมๆรถปรับสภาพเรียบร้อยคันนี้นะตอนนี้เรามีกระบะเกียร์ออโต้อยู่4คันนะครับสำหรับ Isuzu D-Max ใครที่อยากหารถไว้ใช้ขับง่ายขับสบายนะครับรถนุ่มๆนะครับประหยัดน้ำมันภาษีรายปีน้อยก็ ให้เลือกเป็น 1.9 นะครับเพราะว่าจ่ายภาษีรายปีน้อยมากนะครับ คันนี้สีแท้เดิมทั้งคันกระจกมองข้างพับไฟฟ้าพับมือนะครับแต่ปรับไฟฟ้า เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีปลายมีไฟเลี้ยวนะครับโลโก้ Highlander ทุกจุดอยู่ครบช่องไฟประตูนะครับตรงเป๊ะ นะครับไม่มีเคาะ จากบันไดด้านข้างนะครับเป็นสีเทานะครับแล้วก็มีสีดำด้านอยู่ด้านบนนะ สวยๆคันนี้นะครับมีโป่งล้อนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรถกระบะใช้งานที่อเนกประสงค์อีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ Isuzu D-Max ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ อันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นรถหน่วยงานนะครับเข้าเช็คระยะศูนย์ตลอดนะครับ ดูนะครับสีเดิมๆนะครับดูเส้นสายนะครับ ดูสังเกตจากตรงที่ผมส่องไปด้านหน้านะ เส้นตรงเป๊ะเลยนะครับประตูอะไรสันจากตรงนี้นะ ตรงไปทางนู้นนะตัวรถนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ นี่นะครับแล้วก็ตามคลิปก่อนๆที่ผมเคยบอกว่าถ้าใครซื้อรถก่อนสิ้นปีตอนนี้นะครับ แถมฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ต้องรีบจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับใครที่กำลังอยากซื้อรถและจัดไฟแนนซ์เพราะว่าธนาคารเขาหยุดตั้งแต่วันที่25นะครับ ตรงนี้มีไฟเบรกตรงที่3นะครับแล้วก็แคลิบอยเป็นของแคลิบอยแท้ๆเลยนะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับไฟท้ายเป็น LED นะครับดวงบนด้านล่างเป็นหลอดไส้นะครับ นี่โลโก้ครบทุกจุดเลยบันไดด้านหลังนะครับเนียบๆเนียนๆนะครับเป็นสีดำด้านตัดกับโครเมียมนะครับ จริงๆมันเป็นสแตนเลสแหละ นะมันไม่ใช่โครเมียมหรอกมันเป็นสแตนเลสนะครับแข็งๆเลย นะครับ ชุดช่วงล่างใต้ล่างเดิมๆนะครับตัวรถไม่มีจอดแช่นะดูได้เลยไม่มีสนิมนะครับผมบอกเลยนะ รถเดิมนะครับรถดีรถสวยนะครับรถคัดเกรดนะครับเพชรยนต์เลยนะครับกับผมเลยเนสเพชรยนต์นะครับ รถทุกคันนะผมบอกเลยที่นำมาถ่ายท่านผู้ชมได้ชมนะครับจริงๆรถมีเยอะนะครับแต่ผมก็ พยายามจะถ่ายให้มันหมดนะที่เป็นรถกระบะนะครับทั้งแคปทั้ง4ประตูนะครับก็คันนี้เลยสวยๆนะครับราคา575นะครับติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0626407776 นะครับกับผมเนสเพชรยนต์นะครับนี่ดูในตัวในแคลิบอยนะครับ ดูนะครับ ใหม่ๆนะครับ ตัวแม็กไลเนอร์นี่ไม่มีรอยเลยนะใหม่เอี่ยมเลยเป็นของ Falcon Liner นะครับ ต้องบอกว่ารถสภาพดีมากนะครับแคลิบอยนี่ล็อกได้นะ ล็อกได้นะครับ ล็อกได้นะมันมีที่รูกุญแจอยู่นะครับ579นะครับคันนี้นะ ต้องบอกว่าประหยัดจริงๆนะครับปี16เลขไมล์130,000ไม่เยอะนะครับวิ่งปกติมากเลยนะเป็นเกียร์ออโต้ด้วย 1.9 นะครับ ก็ใช้ได้ทุกวัยเลยนะครับสำหรับรถกระบะเกียร์ออโต้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ผู้สูงอายุนะครับหรือเด็กวัยรุ่นนะใครที่ขับเกียร์กระปุกไม่เป็นนะครับเกียร์ออโต้นี่ส่วนใหญ่จะเป็นรถพวกรถหน่วยงานอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะ แผงประตูเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีเทาสวยๆเลยนะครับ นี่ รถเนียนๆนะครับคันนี้ 579 ปี 16 นะครับ เลขไมล์130,000นะ central lock กระจกมองข้างไฟฟ้าอะไรก็มีให้ครบนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหนัง3ก้านนะครับ แท้เดิมโรงงานนะครับ เนี่ยหนังเนี่ยเนียนๆนะครับ หนังแท้ๆหนังเดิมๆนะครับ ติดรถมาเลยนะครับ เรือนไมล์แท้เดิมโรงงานทุกจุดนะครับ ตัวนี้เป็นที่ปรับ กระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี auto start อะไรต่างๆนะ นี่ เปิดฝาโปร่งฝาถังน้ำมันอะไรครบถ้วนหมดทุกจุดรถเดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมแอบดูก่อนนะว่าคันนี้เขาเช็คระยะมาเท่าไหร่ เช็คระยะมาสุดท้ายตอน120,000ตอนนี้ไมล์131นะครับ ใช้ไป 5,000 โล ก็ไม่เป็นไร ใครออกรถไปตอนนี้เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องให้น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้เลยแล้วกันนะครับ ส่งท้ายปีนะครับ เอาใจ FC YouTube นิดนึงนะครับ กับผมในเพชรยนต์นะครับ ให้จริงนะ นี่นะครับ ตัววิทยุก็เป็นวิทยุแท้เดิมโรงงานนะ มี CD DVD นะครับ ไอวิทยุตัวเนี้ย สามารถต่อเชื่อมบลูทูธได้นะครับบลูทูธได้นะเนี่ยมันมีโลโก้อยู่ข้างล่าง เห็นไหมครับ ก็ใช้ระบบใช้ได้ทุกจุดเลยเพียงแต่ว่ามัน touch screen ไม่ได้อย่างเดียว แต่จริงๆ ระบบแบบนี้มันจะไม่รวนนะ มันใช้ง่าย นะครับ ตัวแอร์ก็เป็น manual นะครับอันนี้ปรับอุณหภูมิ อันนี้ปรับความแรง อันนี้ปรับทิศทางนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นไล่ฝ้า ด้านล่างก็จะมี power outlet แหละ จะชาร์จแบตหรือจะเอาไว้จุดบุหรี่ก็ได้นะครับ ค่อนข้างครบถ้วนนะสำหรับรถใช้งานนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ 1.9 นะครับ 6 speed ปรับ Tiptronic ได้นะ มีบวกลบนี่นะครับ เวลาเราจอด <coughs> ซ้อนคันเนาะ เรากดตรงนี้ลงไปแล้วเราสามารถเลื่อนคันเกียร์ได้เลยนะครับ ชุดหัวเกียร์ใหม่ๆนะครับร่องรอยผ่านการใช้งานน้อยมากๆนะครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านหน้าก็เปิดบนล่างได้เหมือนเดิมนะสำหรับ isuzu D-Max มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็ที่บังดงที่บังแดดอะไรก็ ครบหมดนะครับ ขาไม่หักนะครับ เดิมๆนะครับ ด้านบนก็มีไฟนะครับ ห้องโดยสารเพดานเนี่ยสะอาดนะครับ ไม่มีคราบยันอะไรเลยนะครับ รถคันนี้ต้องบอกเลยนะครับ ว่าสวยจริงๆนะครับ กับราคา 579,000 นะ เดี๋ยวผมให้ดูเบาะโดยสารแถว 2 ก่อนแล้วผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกเดิมๆนะครับ ตัวเบาะก็แน่นอนอยู่แล้วเป็นเบาะผ้านะครับ two-tone นะครับ มันเป็นดีไซน์ของเขาอะนะที่เป็นสีๆเหลือบๆแบบนี้นะครับ แต่ต้องบอกเลยนะครับ ตัวเบาะเดิมๆไม่มีฉีกขาดเลยนะ เบาะใหม่มากนะครับ นี่นะถ้าตรงไหนมีร่องมีรอยลูกค้าดูแล้วจำได้นะ บอกผมแล้วปรับสภาพให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ สวยมากจริง 579 ปี 16 เกียร์ออโต้นะครับ ผมบอกเลยว่าประหยัดจัดถูกมากจริง ๆ นะครับ ก็คือรถส่วนใหญ่รถเกียร์ออโต้ราคามันจะค่อนข้าง แพงกว่าตัวเกียร์ manual ก็ หลายหลายบาทอยู่นะครับ ก็ราคาค่อนข้างเยอะอยู่แต่ขออนุญาตนะครับ นี่เปิดเสร็จแล้วนะครับต้องบอกเลยคันนี้รถสวยนะครับตอนแรกรถคันนี้จอดอยู่โกดัง3นะ คือ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปถ่ายที่โกดัง3เท่าไหร่เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วต้องเข้าไปนานนะเพราะว่ารถจอดอยู่เยอะนะครับ นี่นะครับเดิมเดิมเดิมทุกจุดเลยให้ดูกันจะๆเลยนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูตั้งแต่ซ้ายไปขวาแล้วกันนะ คันนี้ก็เป็นฝาโปร่งแท้เดิมโรงงานนะครับนี่ดูได้เลยนะครับหัวน็อต เดิมหมดนะครับแก้มซ้ายขวานี่ส่องไปให้ดูตัวล่างด้วย รถเพชรยนต์นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ คัดเกรดนะครับเพราะว่าเป็นบริษัทรถยนต์ขนาดใหญ่นะครับมีรถ 300-400 คันนะครับก็จะได้เขาเรียกว่ามันจะได้สิทธิ์เนาะในการเลือกรถมาขายก่อนนะครับ ถ้าใครที่เป็นเต็นท์เล็กๆก็จะเสียเปรียบหน่อยจะได้เลือกรถที่ทีหลังนะแต่เพชรยนต์จะได้เลือกรถก่อนเนี่ย mark ทุก mark ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ ชุดกรองอากาศเดิม Air 4 เดิมนะครับ ปั๊ม ABS นะครับนี่สวยๆเลยนะครับ มี mark อยู่เนี่ยรถเดิมๆเนียนๆนะครับอันนี้ปรับสภาพขัดสีทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เทอร์โบเนียนๆนะครับไม่มีเยิ้มนะ mark เทอร์โบครบทุกจุดนะครับ รถไม่มีแกะ catalytic อยู่ครบไม่มีตัดทิ้งนะผมบอกเลยว่ารถเดิมๆนะครับ EGR อะไรไม่มีการทำใหม่นะ เพราะว่ารถเราเน้นขายสภาพเดิม 100% นะครับใช้ทนใช้นานราคาประหยัดนะครับชุดท่อน้ำก็ยังมี mark อยู่เลยเห็นไหมฮะ mark ท่อน้ำตรงนี้นะเป็นท่อ เทอร์โบเป็นท่อ boost นั่นแหละ ถ้าใครที่เอารถไปปรับเปลี่ยนเทอร์โบก็ควรจะเปลี่ยนท่อตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าเรานั้นมันจะฟีบนะครับ อันนี้สำหรับรถเดิมนะครับผลิตจากโรงงานตรงนี้ก็เป็นปั๊ม นะครับฝาโปร่งซ้ายขวาเนี่ยผมบอกแล้วเดิมๆนะครับรถสวยๆเลยเม็ดอาร์คอะไร robot ทุกอย่างอยู่ครบหมด แก้มซ้ายขวาเดิมๆนะครับดูนะครับส่องให้ดูกันจะๆรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับรถสวยรถดีนะครับกับผมในเพชรยนต์นะครับ แผ่นเพจครบทุกจุดนะครับคานหน้าเดิมๆไม่มีขยับนะครับ ดู mark น็อตตั้งแต่ตรงนี้นะครับแล้วดูน็อตคานหน้า ไม่มีแกะผมบอกเลยว่าที่เพชรยนต์ขายรถเดิมนะครับให้ดูกันใกล้ๆจะๆขนาดนี้เลยนะ ไม่มีกั๊กนะครับซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะผมบอกเลยนะครับส่องให้ดูตัวล่างด้วยเนี่ย เดิมนะครับ หม้อน้ำเดิมทุกอย่างเดิมเดิมหมดนะครับต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับสภาพสมบูรณ์นะครับ กับราคา 579,000 บาทนะครับเป็น 1.9 Z เกียร์ออโต้นะครับมี Carryboy นะครับถ้าใคร ไม่เอาก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับก็สามารถถอดได้แหละนะครับ ก็สามารถถอดให้ได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบไม่สะดวก อยากได้ Carryboy ไปใช้งานนะครับก็เรามาคุยกันได้เนาะ ยังไงก็ต้องฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับ isuzu D-Max 1.9 Z เกียร์ออโต้นะครับปี 2016 ราคา 579 นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กับผมเนทเพชรยนต์นะครับรีบๆนะครับจะสิ้นปีแล้วนะครับสัญญายังเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ